แต่ถ้าจะเอาก็เอาเนี่ย
มาถึงที่แล้วก็จะรออะไรอ่ะโอ้โหเมื่อก่อนผมไลฟ์สดแม่งสี่ห้าเวลาเลยนะพี่แต่ไลฟ์หน้าเฟซไม่มีคนดูอ่ะต้องไปไลฟ์ตามกลุ่มปิดอ่ะ
มาดิ ถ้าเอาอ่ะ
<laughs> อิสระพระเครื่องอะไรเงี้ยโหดูดิเนี่ย บาทแพงกว่าพระอีกใช่เพราะว่าผมสับหมดผมไม่สนคือกำไรบางองค์ขาดทุนแต่ถั่วผมก็ขายคือถ้าพ้นกำไรเมื่อไหร่เท่าไหร่สับหมดเลยคือผมจะไม่ดึงถ้าดึงมึบเดี๋ยวติดมือพี่พอติดมือแล้วลูกค้าไม่ติดเรา
ก่อนมันจะรู้
โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาดูพระที่ขอนแก่นครับผมเพิ่งลงเครื่องมาถึงนะฮะแล้วก็พี่พาขี่มารอโอ้โห เยอะมากอันดับแรกนะพี่ขั้นตอนแรกขอพระเลี่ยมทองหน่อยเลี่ยมเงินเข้าใจง่ายเดี๋ยวขอดูเลี่ยมทองเลยพวกนี้จะเป็นลูกย่อยอันนี้พระย่อยแต่มันได้กรอบแพงสุดก็น่าจะเป็นพระสุดสมมติเนี่ยพระเลี่ยมเงินทั้งหมดกี่องค์ครับพี่
น่าจะประมาณหกร้อยกว่านะ
หกร้อยกว่า
ผมนับไม่หมดอ่ะ
ได้
วันนั้นนับแล้วมันก็เลยกองกองทิ้งไว้
อันนี้เข้าใจง่ายหมดเลยมันเป็นส่วนมากเป็นพระย่อยแล้วก็มีแบบเนื้อเงินบ้างเนื้อเงินลงยาบ้างแต่จะเป็นพระที่ในเขาเรียกพระย่อยแล้วกัน
เนี่ยมันมันจะมีแต่อันเนี้ย
ลูกย่อยแล้วกันเรียกว่าลูกย่อยแล้วกัน
เนี่ย
<laughs> มันจะมีเป็นชิ้นอยู่ก็มีพอสุดกับปุโตะ
เดี๋ยวนะ
ที่เหลือจะเป็นพระย่อย
เออแล้วมันมีทองคำอยู่องค์หนึ่งนั่นในเนี้ย
ทองคำใช่ไหมผมดูให้ทองคำใช่ไหมนี่
นี่เออนี่อันนี้แหละทองคำอันนี้
นี่ อ่านี่ทองคำโอเคพ่อพัด
ใช่เดี๋ยวพ่อพัด
โอเคเดี๋ยวจัดให้โอเคอันนี้เข้าใจแล้วมีแค่นี้แล้วทองคำพระทองคำที่พี่บอกผม
นี่ เอาทองคำอยู่นี่
อันไหนขอดูหน่อย
นี่ทองคำอยู่นี่
นู่นนู่นด้วยปะ
นี่เออแต่อันนี้มันเพิ่งมาแต่ถ้าจะเอาก็เอาเนี่ย
มาถึงที่แล้วก็จะรออะไรอ่ะ
มาดิ ไม่ใช่แต่ว่าของผมมันไม่ใช่แบบเขาเรียกกันนะมันไม่ใช่ทองแบบทองกระดาษสนามนะ
อืม
มันเป็นทำร้านทอง
เนี่ยอย่างเงี้ยกระดาษนะพี่
ไม่มันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีแบบพวก
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้
เชื่อมต่อห่วงนี่ไงมันมีบินมานี่เลยนี่ดูนี่ทุน
นี่ อันนี้คือทุนแค่กรอบทองเหรอ
ใช่ครับมันจะไม่เหมือนพวกทองกระดาษถ้าทองกระดาษมันจะสามพันกว่านะ
อ๋อ อืมเนี่ยอย่างเงี้ยพี่พระร้อยร้อยห้าสิบเอง จากใจเลยเนี่ยพ่อเกษมเนี่ย
เอาใช่ไม่แพง
รู้อยู่แต่ว่าพอมาอยู่ในกรอบเนี่ยหนึ่งจุดเก้าศูนย์
สี่พันนิดๆ มันก็แบบไม่ได้แพงอะไรมากแต่ว่ามันพวกนี้จะลูกค้าเขาชอบแบบพระใส่กรอบอะไรเงี้ย
เข้าใจเข้าใจนั่นพระหมดเลยเหรอข้างล่างนั่นนะโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยพี่พี่พี่คร่าวๆให้ผม
ถ้าเอาอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะแต่ว่ามันก็
ลองคำนวณประมาณ
ไม่รู้สิว่าเท่าไหร่อ่ะแต่ส่วนใหญ่มันก็พระมีทุนทั้งนั้นอ่ะ
ใจเข้าใจแต่พระเลี่ยมเงินเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าองค์หกร้อยองค์รวมมีเลี่ยมทอง
ซื้อ ไม่แน่ใจอาจจะรวมตรงนี้อาจจะถึงเจ็ดร้อยนะแต่ตรงนี้ผมแยกเป็นโซนนะเพราะว่าโซนนี้มันแพงไง
อืม อ่าเข้าใจพี่พวกเป็นปูศิลาอ่าคือปล่อยทั้งหมดเลยใช่ไหมในห้องเนี่ยพระทองคำอยู่ไหนครับพี่นี่เหรอ
มันพวกโซนแบบหมื่นห้าพัน ดู นี่ไงทองคำอยู่
มีกี่องค์
ทองคำจะมีหนึ่งสองแล้วก็ตรงนี้สามนี่สี่
สี่องค์
แล้วก็ไอ้เมื่อกี้นี่รวมตรงนี้ห้านี่กรอบเขา
อ่ะอ่าโอเคมาผมซื้อมาสี่สิบห้าองค์ไลฟ์สดตอนตีสามขายหมดแล้วโอ้ยกว่าจะมาถึงตอนนี้กว่าจะมาถึงตอนนี้ได้ก็ผ่านมาเมื่อก่อนผมไลฟ์สดแม่งสี่ห้าเวลาเลยนะพี่แต่ไลฟ์หน้าเฟซไม่มีคนดูอะต้องไปไลฟ์ตามกลุ่มปิดอะ
วันเดียวก็หมดแล้วมั้ง
<laughs> อิสระพระเครื่องอะไรเงี้ยโหดูดิเนี่ย
ดู
บาทแพงกว่าพระอีกผมเข้าใจพระพี่แล้วมันเป็นพระลูกย่อยแต่ว่ามันเป็นลูกย่อยบางอย่างที่มันขายง่ายจะมีขายยากอย่างเดียวคือพ่อพัด
รวมหมดยุคท้าวเวสก็พ่อรวย
อ่าแล้วล่วงหมดเลย
พอพ่อรวยก็ไปพ่อพัด
<laughs> โอ้พ่อพัดก็หมดแล้วตอนนี้
แต่ว่าพวกนี้
ตอนนี้พ่ออะไรก็เอาไม่อยู่
พวกนี้ก็จะเป็นแบบรวมเขาเรียกไงนะ
นี่ปูหงนี่
เออปู่หกเนี่ยยุคปู่หกผมก็มี
<laughs> นี่พัน โอ้โห
มีเป็นสิบสิบตะกร้านะแต่ก่อน
โรงงานออกมาเยอะเลยเลยไม่เอา ชุดโรงงานเลยเนี่ยออกมาเยอะจัด
แล้วก็มาเล่นกันคนนี้ก็มาเล่นแบบพระทั่วไปนี่แหละเนาะพระทั่วไทยเขาเรียกอะ
เออใช่พระพระทั่วไทย
แต่พระผมพระทั่วไทย
ทั่วโลกอะ ทั่วโลก
แต่คราวนี้เราจะผมคัดเองไงผมจะคัดเอาแต่แบบ สวยเลยเงี้ยเนาะสวยแท้เลยทุกองค์เงี้ย
เข้าใจพี่ผมเข้าใจพี่นะนี่สไลด์ขายนี่มันมันจะมีพระที่หลักร้อยเยอะมากเลยนะเนี่ย
แต่คราวนี้กรอบมันพันกว่าเนาะอันเนี้ยกรอบทำประมาณพันสอง
เข้าใจ ประมาณนั้น
พระสมมติพระสามสี่ร้อยแล้วก็มีเป็นพระแบบพวก
อืม
สามพันสองพันเนี่ยมันจะมีเป็นโซนนะนี่อย่างเงี้ยดูดิอย่างงี้ก็ไม่ได้ถูกนะอย่างงี้
อันนี้เต่าอันนี้สุขใจเหรอ
เออซื้อสองสามพันทั้งนั้นเลย
ไอ้นี่เปิดโลกอันนี้ตอนนี้ประมาณสองพัน
อืมสองพันอย่างเงี้ย
ตอนนี้อ่ะประมาณนี้อันนี้พันหน่อยๆ
สองพันพันกว่าอะไรเงี้ย
พันสองพันสามมันถั่วกัน
แต่ทุกสัปดาห์นี้ผมก็ยังขายอยู่นะ
เข้าใจพี่แต่อย่างเงี้ยถ้าจะอยู่ในมือผมนะไม่เกินสามวัน
เออผมจะบอกโอ๊ยไม่ต้องถึงสามวันวันเดียวหมดแล้วมั้ง
ใช่เพราะว่าผมสับหมดผมไม่สนคือกำไรบางองค์ขาดทุนแต่ถั่วผมก็ขายคือถ้าพ้นกำไรเมื่อไหร่เท่าไหร่สับหมดเลยคือผมจะไม่ดึงถ้าดึงปุ๊บเดี๋ยวติดมือพี่พอติดมือแล้วลูกค้าไม่ติดเราเข้าใจป่ะผมจะเป็นคนที่แบบได้พระปุ๊บผมขายให้หมดผมไม่เคยเก็บพระเลยของพี่เข้าใจง่ายหมดเลยอยู่ที่ราคาผมเข้าใจง่ายหมดผมคำนวณง่ายไม่ใช่ปัญหาทองคำห้าเหรียญประมาณบาทบวกลบ
กว่ามันจะรู้ มันจะมีบาทหนึ่งแล้วก็แบบมันจะมีอันหนึ่งมันจะมีสององค์อะไรกล่องอ่ะอันนั้นเกือบสองบาท
อ่ะเหรียญเดียวนะนี่เดี๋ยวผมชั่งเลยพี่เพราะส่วนมากเหรียญอย่างเงี้ยส่วนมากจะอยู่ประมาณบาทหนึ่งแต่ถ้าเป็นพวก rare item ก็จะหนักหน่อย
ใช่
ใช่ชั่งเลย อันนี้ยี่สิบเจ็ดจุดห้าพี่ประมาณยี่สิบเจ็ดกรัมเพราะมันมีถุงด้วยเป็นหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่โอ้โหนี่เป็นพระ
ถามเรื่องอะไร สนามทั้งนั้นน่ะ
อ่าคือหลวงพ่ออะไรดังกูก็มีอ่ะประมาณนั้น <laughs> แล้วก็อีกองค์หนึ่ง
จับฉลากได้นะเนี่ยสองอัน
อันนี้อ่ะก็น้ำหนักเท่ากันรุ่นเดียวกัน
แต่จะมีอันหนึ่งหลวงพ่อทองอันนั้นมีจานอันนั้นอันนี้มีราคานะผม
เข้าใจ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ผมได้มาสองเหรียญจะขายเหรียญหนึ่งไปหกหมื่นห้า
โอ้โหเมื่อวานผมได้พ่อคูณดิเจ้าของซื้อสองแสนฝ่าผมขายได้หกหมื่นเขาเรียกเหรียญเอ่อหลังแบบอ่ะจานเต็มสูตรเลยพี่แล้วก็เลขเก้ารอบเลย
เออมันจะมีไปให้นะอันไหนที่ผมนับแล้วผมจะติดไว้เนี่ย
อ่าครับพี่
เนี่ยอันนี้ผมติดไปแล้ว
อันนี้ผมผมดูตั้งแต่รูปตั้งแต่ที่พี่ส่งให้แล้วแหละผมก็เข้าคำนวณมาตั้งแต่ในหัวแล้วคือข้างล่างนั้นลูกย่อยให้หมดเลย
แล้วก็มันจะมีอย่างพวกขุนแผนปู่ทิมอย่างเงี้ยที่ผมซื้อไว้ผมมีอยู่ยุคหนึ่งมันจะมียุคหนึ่งที่หลวงปู่ทิมเฟื่องฟูมากๆนะตั้งแต่
ใช่ เอาง่าย
เจริญพรห้าเจ็ดเหรียญ
ซื้อใบจองกันเหรียญละห้าร้อยเหรียญละพันเจริญพรเหรียญหนึ่งสองสามพัน
เออใช่ ใช่ขุนแผนเนี่ยผมซื้อองค์หนึ่งเจ็ดแปดร้อยนะแล้วก็
ตอนนี้ขายไม่ได้เลยพี่ใช่ไหมเราเด็กท้องที่เรารู้เลยขายไม่ได้จริงๆบางคนเอาชุดกรรมการมาเลยจากเมื่อก่อนชุดเป็นแสนทุกวันนี้หมื่นกว่าบาทเงี้ย
อัน
หมื่นกว่าบาทไม่ใช่เอามาแล้วขายได้เลยนะต้องมานั่งหาคนซื้ออีกแบบไม่ใช่เป็นพระที่สภาพคล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วพี่คำนวณมาพี่บอกผมเลย
เดี๋ยวเราอยากให้โอ๊ตคำนวณให้เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิผมทำทองมาแม่งมีทุนเนี่ยดูมันมีทุนเห็นเลยนี่เปิดทุนให้ดูเลย
ให้ผมคำนวณ อืม เนี่ยทั้งหมดสี่หมื่นสี่เนี่ยนะ
แต่คราวนี้ยังไม่รวมพระไงเนี่ยมันมีพระด้วยอะดิซื้อหลักร้อยมั่งหลักพันมั่ง
อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมเข้าใจพี่ง่ายๆได้ใจความ
นี่อย่างเงี้ยก็หลวงปู่ศิลานี่ก็ไม่ถูกนะพระพันกว่าบาทเงี้ย เนอะ
เข้าใจพี่เข้าใจ
เนอะนี่เหลือไอ้นี่รับเสด็จก็ประมาณพัน
เอ่อ อันนี้อันนี้จะเป็นพวกพระกล่องเหรอพี่
พวกนี้มันเป็นพระกล่องพระใหม่อ่ะแต่มันเป็นเนื้อเงินเยอะนะ
อ่าอ่าแต่ละ อ่าอ่าถ้าตีแบบว่าคร่าวๆจากสายตานะพี่คือถ้าอันนี้หกร้อยจริงๆนะหกร้อยองค์นะ
หกร้อยแน่อันนี้เกินอันนี้เกือบเจ็ดร้อยอ่ะเชื่อไหม
อ่าหกร้อย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับตอนนี้แต่ผมผมคำนวณนะทั้งเลี่ยมทองทั้งทองคำเนี่ยประมาณล้านสองถ้าผมคำนวณก่อนนะจาก basic ก่อนทุกอย่างนะประมาณ basic ประมาณสิบสองคำนวณจากสายตาเพราะอย่างเงี้ยพวกเนี้ยผมคำนวณเป็นชิ้นได้เพราะว่ามันมันมันมีทั้งทองมีเล็กมีใหญ่อันเนี้ยมันคำนวณไม่ยากเลยแล้วก็ทองคำพี่เนี่ยมันมีทั้งหมดห้าเหรียญยี่สิบเจ็ดเหรียญสององค์ที่เหลือองค์ละบาทประมาณองค์ละบาทสิบห้าจุดกว่าหรืออาจจะสิบหกหรืออาจจะสิบสี่กว่าประมาณนั้น
โอ้ ยี่สิบเจ็ด ที่เลย ใช่ใช่ แต่อันนั้นก็แพงนะอันนั้นซื้อมาประมาณ
พอทองอืม
อันนั้นผมซื้อมาสองเหรียญแสนสองไงแต่ขายไปเหรียญละแสนหกแสนไอ้หกหมื่นห้า
ครับพี่ อืม อืมผมคำนวณง่ายๆเลยมันไม่ใช่ปัญหาของผมเนี่ยตรงเนี้ยผมคำนวณง่ายประมาณสิบสองผมคำนวณของผมนะแต่ว่าพวกนี้มันไม่ใช่เป็นพระที่ขายปุ๊บแล้วได้เงินก้อนครับมันต้องใช้ความสามารถในการขายเพราะว่ามันเป็นพระย่อยหลักร้อยหลักพันใช่
แต่แต่ผมดูแล้วนะไม่น่าเกินโอ๊ตละพวกเนี้ย
ใช่แต่ว่ามันต้องใช้ความสามารถไงพี่ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเราหมดเนี่ยซื้อล้านสองอะแล้วคนขายพระแบบนี้ไม่เป็นอะตายนะ
ผมให้ละวันสองวัน แล้วถ้าคำนวณเป็นช็อตได้ไหมอย่างสมมติเลี่ยมเงินเนี่ยมันประมาณเจ็ดร้อยแล้วอะนั่นเฉพาะค่าเลี่ยมที่ตกไปสิบสองเจ็ด
เข้าใจเนี่ยผมคำนวณเนี่ยผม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 ถั่วลบนะผมถั่วลบ
สองหกสิบสองเจ็ดสิบสอง
พี่เข้าใจว่าผมถั่วลบป่ะ
สองเจ็ดแปดสิบสี่เฉพาะเลี่ยมเงินที่แปดแสนน่ะ
ใช่ เข้าใจแต่ว่าพี่ต้องคิดว่า
ไม่รวมพระนะเอางี้
ใช่มันเข้าใจพี่นะคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วแหละว่าซื้ออย่างเงี้ยซื้อยังไงมันมันเข้าใจง่ายแต่ว่าอย่างเงี้ยสมมติผมขายเลี่ยมเงินเนี่ยบางองค์ผมขายถึงพันไม่ได้แน่นอนผมก็ต้องไปถัวถัวนู่นถัวนี่อย่างพวกเลี่ยมทองเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วองค์ละสามสี่ห้าพันอย่างพักอย่างเงี้ยผมเอาไปเผลอๆขายชุดนี้อาจจะเสมอตัวแล้วกำไรพระใหม่อะไรอย่างนี้พี่เข้าใจใช่ไหมผมถึงคำนวณให้พี่ง่ายๆแต่อยู่ที่ว่าพี่อ่ะโอเคหรือเปล่าพี่ไม่โอเคพี่ลองดูถ้าผมไหวผมเอาเลยถ้าไม่ไหวผมก็ต้องไล่เดินคำนวณของผมใหม่
แหมแต่แต่จริงคิดไว้ตรงนั้นไม่รวมตรงนี้นะเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันเป็นมันเป็นพระใหม่แหละเนาะแต่ว่า
เข้าใจแต่อย่างเงี้ยผมเอาไปผมเอาไปทำ
มันทุนสูง
ผมไปทำอะไรของผมได้แต่ผมทำได้หมดอ่ะเอาไปผมทำของผมได้หมดพี่คำนวณของพี่เราคุยง่ายๆพ่อค้าเหมือนกันเอางี้ <laughs> พ่อค้าเหมือนกัน
เออใช่ใช่แต่ผมเข้าใจอยู่มันมันมันคุยแบบว่าไม่ยาก
เราคุยกันง่ายพี่เราพ่อค้าด้วยกันถ้าเป็นชาวบ้านต้องมานั่งอธิบายนะแต่ของพี่พี่เป็นพ่อค้าพระอยู่แล้วผมก็เลยอธิบายให้พี่ฟังง่ายๆ
ใช่ เนี่ยแต่ดูแต่ละองค์นี้ไม่ได้ถูกนะเนี่ยดูผมเช่านะ
เข้าใจพี่แต่ว่ามันก็มีองค์ที่ถูกด้วยไงก็เลยก็ถัวกันได้ผมถัวให้ผม
มีมีใบ ใช่ แต่ส่วนใหญ่อะเนี่ยพระมันจะพันกว่าทั้งนั้นเนี่ยดูสองพันเนี่ยเต่าไตรมาสสองพันสองเนี่ย
เข้าใจพี่ เข้าใจเต่ามันจะมีแค่ตรงนี้โซนนี้แล้วก็โซนนี้
เต่าสามรวย
อืมมันไม่ได้เต่า <laughs> แบบเป็นร้อยนะพี่เต่ามันมีแค่ไม่กี่ตัวนะ
เนี่ยสองสามพันทั้งนั้นเลย
เข้าใจพี่แต่พี่ต้องถัวไอ้ที่มันขายไม่ได้อีกส่วนเยอะด้วยดิ
แต่ส่วนใหญ่พระผมหลักพันทั้งนั้นมันจะมีหลักร้อยส่วนน้อยนะ
ครับพี่ครับ
แล้วก็พวกนี้จะเป็นพระที่
ได้แต่ผม
เลี่ยมแล้วแต่มันมีบัตรตรงนี้
ได้แต่ซื้อเสร็จผมขอนับหน่อยนะเรื่องเงินอะถ่ายแล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ยพี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบประมาณหกร้อยหกร้อยนิดๆผมมาคำนวณง่ายๆผมว่าดูสไตล์พี่ผมรู้เลยผมแต่ผมคำนวณของผมง่ายๆแต่เงี้ยพี่ผมเข้าใจว่าพี่ถ้าพี่ขายอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไร เนี่ยว่าอันนี้ผม แต่พูดถึงก็เสียดายเหมือนกันนะ เงินทั้งงัดเลย
พี่ขายหมดเนี่ยพี่ได้พี่ได้เกินล้านสองแต่ใช้เวลานานมากผมยอมลงทุนล้านสองเพื่อผมเอาไปหาทุนกลับคืนเองแต่อย่างเงี้ยถ้าพี่ขายเองพี่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงถ้าพี่ขายเองพี่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงถูกป่ะผมอยากใจที่อยากซื้อที่จะตุ้มเลยอยู่ที่พี่ไหวไม่ไหวแค่นั้นเอง
มันโก มันตุ้มเลยมันก็
พี่ไหวไม่ไหวพี่ก็ว่ามาเลยผมง่ายๆอืมเออ
มันไม่ไหวอะสิไม่ไหว อันนี้บอกเลยว่า
ง่ายๆผมว่าง่ายๆเลยพอถ้าผมซื้อพี่พระเลี่ยมเงินอย่างเดียวแปดแสนผมซื้อพี่ไม่ได้จากใจเลยผมซื้อไม่ได้แต่ผม happy เพราะว่ามันเป็นพระแท้
เออ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่มันเป็น แล้วดูทีเดียวอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ที่จริงๆกะจะแบบจะตีแยกนะพวกเนี้ยเพราะว่ามัน
<laughs> เข้าใจ
พวกนี้มันแบบห้าพันทั้งนั้นนะ
เข้าใจเอางี้พี่พี่เอาเท่าไหร่ผมซื้อได้ผมซื้อซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมเดินคำนวณเอา
จริงอยากได้สักสองล้านน่ะ
โอ้ยผ่านงั้นยอมเลย
ฮะ
ยอมยอมยอมสองล้านผมผ่านก่อนถือว่าผมมาเที่ยวคำนวณจากสายตาคือผมซื้ออย่างเงี้ยทุกวันพี่เข้าใจผมว่าผมซื้อทุกวันผมคำนวณง่ายสองล้านอะพี่ happy ผมอะไม่ happy ผมน่าจะฝันร้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวพอ ห้าหก หกสามสิบแปด
สิบแปด สิบแปดสามสิบหกสามสิบหก
สิบแปด
สามสิบหกสี่สิบหกห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ถ้า
มีพระแพงสององค์พี่แล้วก็มีทองคำองค์หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นพวกเนื้อเงินประมาณเจ็ดแปดพัน
ขายไม่ได้พี่ขายไม่ได้พระเงินขายถูกพี่ตีเจ็ดพันล้านผมก็ตายดิผมขายที่ร้านลงไปสองสามพันเองอย่างนี้เราไม่ต้องไปดูเลยมากครับเพราะพี่ก็พ่อค้าผมก็พ่อค้าเราคุยกันแบบง่ายๆมันเป็นหนักตรงพี่เลี่ยมแหละ
เออใช่มันเลี่ยมแล้วก็มันพระด้วยไงพระมันมีหลักพันสองพันสามพัน
แต่เข้าใจ ในโลกออนไลน์อ่ะ ในโลกออนไลน์มันชอบเลี่ยมพระ
เออ
ซื้อง่าย
ใช่
พระเปื่อยๆแม่งไม่ค่อยจะซื้อกัน
ผมนี่จริงๆนะเชื่อไหมเฉพาะเลี่ยมกับพระนี่น่าจะอยู่ไปสักล้านล้านกว่าบาทแล้วอะ
<laughs> ใช่ไหม แต่เข้าใจมันแต่ถ้าความเป็นจริงก็คือกำไรพี่แต่พี่ถ้าพี่ไม่เลี่ยมพี่ก็ขายลำบากอีก
คุณแผนนี่ประมาณพันองค์เอาแบบว่าแต่ก่อนสามร้อยห้าสิบตัวนี้ตีสักร้อยหนึ่งนี่ก็ยังเท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่งนี่
ใครซื้ออะเราตีได้ใครซื้อจากใจไอ้จอร์ด <laughs> เอางี้พี่ผมเอาง่ายๆเลยนะสิบห้าทวนผมคำนวณเนี่ยสิบห้าเนี่ยมีกินมีกินแบบเบียดเบียดแต่ต้องใช้วิชาเยอะๆหน่อยพี่คำนวณอยู่ก่อนก็ได้พี่เข้าใจป่ะถ้าผมซื้อถึงร้านผมก็ตายแต่ถ้ามากกว่านี้ผมผมไม่ไหวอะไรก็ขายยากนะตอนเนี้ยพี่ลองไปดูสนามพระเครื่องที่เขานั่งกันแก่วแก่วแก่ว
เฉพาะเลี่ยม นี่อันนี้เพิ่งเลี่ยมมาใหม่เลยเนี่ย นี่แล้วดูอันนี้เพิ่งเช่าเลย
อืม
ห้าพันจงเจริญ
อืม
โอ้โหตาย
เข้าใจแต่ว่า
ตายตายแล้วเนี่ยอย่างนั้น
ถ้ามากกว่านี้ผมไม่ไหวจริงๆนะผมยอมผมถือว่ามาเที่ยวขอนแก่นผมมาบ่อยแล้วตั้งแต่มาคือที่นี่คือเป็นพระแท้ที่เหลือพระเก๊หมดเลยที่เคยมา
เนี่ยดูดิ บอกเลยเดี๋ยววันนี้ได้เสียแน่แต่ว่ายังไงต้อง
พี่คิดดูต้องไปขายกี่องค์กว่าจะได้ล้านห้าอยู่ที่ว่าได้ไม่ได้พี่ถ้าไม่ได้ผมยอมถ้าได้ผมเอาผมสุดของผมเลยพอมาคำนวณผมสุดเปี้ยเลยล้านห้าแต่ถ้าได้ผมเอาแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวถือว่าผมมาเที่ยวได้รู้จักพระพี่มันดูง่ายมันอยู่ที่ว่าซื้อได้ไม่ได้แค่นั้นแหละมันไม่ใช่เป็นพระหลักเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแต่นี่มันมันหนักไปทางพระย่อยเยอะใช่
เยอะเลยแต่ไอ้พวกสมเด็จสมเด็จนี่จริงๆขายเป็นพันทั้งนั้นนะ
พี่เชื่อผมดิ
หลวงปู่นาคหลวงปู่หินนี่โอ้พันทั้งนั้น
เชื่อผมดิ ผมเนี่ยผมเนี่ยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงพี่เชื่อผมสองล้านน่ะในมุมพี่ได้แต่มุมผมผมต้องไปเผชิญโลกนะเว้ยพี่ได้แค่นั้น
อีกคำหนึ่ง
ไม่ได้
ไม่ไม่แต่ไม่รวมโซนนี้นะ
รวมดิผมเอาทั้งหมดข้างล่างเนี่ยเอาทั้งหมดตรงเนี้ยเอาหมดเลย สิบห้าถ้าพี่ขายหมดนี่กว่าจะขายได้ล้านห้านี่พี่ต้องขายกี่เดือนวะเนี่ย
แต่มันขายนานผมเข้าใจเนาะมันเวลาเราขายเองเรารู้นะ
ไอไอไอเรื่องราคาเราเราเราคิดได้แต่เวลาเราไปขายคนที่แม่งจะซื้อเราแม่งมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะฮะผมบอกก่อนสมมติเราคิดว่าจะขายสักห้าพันเนี่ยเราลงไปห้าพันเนี่ยกว่าคนจะมาปิดเราสักองค์หนึ่งเนี่ยแม่งยากมากเลยนะคือคุณเก่งพระก็เก่ง
เข้าใจอยู่ ผมก็ไลฟ์ขายแต่ว่าคนคนผมไม่ได้เยอะคนผมอยู่ประมาณสัก ร้อยกว่าคนร้อยนิดๆเลย
แต่เข้าใจพี่ไอคนดูร้อยกว่าคนแต่คนซื้อแม่งมีสักกี่คนล้านห้าพี่ได้ไม่ได้คำเดียวเลยเดี๋ยวมีพรุ่งนี้มี
เออแต่ไม่เป็นไรแค่แบบพอ
เอฟ ซี ในขอนแก่นวิ่งมาขายพระเพียบเลยนั่นแหละ
แต่ว่าไอ้นิทานนี้ผมขอนะเพราะว่ามันเป็นถาดที่จะขายในในปัจจุบัน
อะไร ให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
วันวันที่จะถึง ไม่ใช่ผมจะขายล่าสุดอันนี้
ให้ผมเถอะ
นี่ไงเนี่ยดูสิผมเพิ่งซื้อมาไม่งั้นมันจะไม่มีพระขายอะสิ
ยังจะขายเหรอพี่ก็ขายผมแล้วเนี่ยพี่จะอะไรขายพี่ก็ขายผมไปเลยเนี่ยล้านห้าทีเดียวจบแล้วก็ไปพักผ่อนกับแฟนซะ
นี่พวกนี้อันนี้อาจารย์ต้อมใช่ไหมนี่หลวงพ่อสุริยันที่เช่าเหรียญแล้วแบบ
อ่า อ่าเออผมเพิ่งได้
พันห้าทั้งนั้นเลยนะ
ได้ราหูทองคำมาเองเมื่อคืนเจ้าของซื้อมาแสนหนึ่งอ่ะ
เหรียญพันกว่าบาท เนี่ยเชื่อไม่ได้เหรียญละพันกว่าบาทนะเช่าไว้
<laughs> อันนี้พ่อค้าประทับพ่อค้านะครับชาวบ้านอย่างงง งงว่าทำไมคุยกันง่ายเป็นพ่อค้าเหมือนกันนะฮะ คือเห็นหน้าพระอย่างเงี้ยคือจะบอกชาวบ้านไม่ใช่แน่นอน
เนี่ยแล้วดูดิตรงนี้นี่คือแบบว่าเป็นพวกจำปี
เข้าใจ เนี่ยล้านห้าพี่เราคุยกันง่ายพี่
ถ้าล้านห้าไม่รวมโซนนี้โอเคอยู่เลยเนี่ยเนาะใจคิด
ไม่เอางั้นผมซื้อร้านเดียวพี่โอเคผมซื้อร้านเดียวอะ
จริงๆใจคิดว่าเออถ้าสมมติว่าตรงนี้สักล้านห้านะก็ยังแบบยอมยอมให้ไปเหมือนก็คิดคิดว่าได้เจอกัน
ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่รอดไม่รอดไม่เป็นไรพี่นั่งคิดก่อนวันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมไปกลับไปนอนก่อนแล้วพี่อยากจะขายพี่ก็โทรหาผม
ปู่เอี่ยมปู่ทิมเต้หมดเนี่ย ปู่หง
เนี่ยแล้วดูปู่ทิมดิมันเป็นรุ่นที่เขาก็บอก
นี่แล้วอันเนี้ยปู่ทิมนี่ก็โอ้โห
เขามันขายกันไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่อันนี้ไอ้ที่ออกรุ่นสากหักปีสี่หกนะ
ขายไม่ได้พี่ขายไม่ได้
พันกว่าบาทนะพันห้านะ
เข้าใจพี่ในมุมพี่พี่คิดว่าขายพันกว่าบาทแล้วแล้วขายได้ไหมล่ะ
ไม่ใช่มันใช้เวลาเนาะแต่ถ้าคนขายมันขายง่ายอยู่แล้วเลยนะพวกนี้
เออแล้วมันขายได้ไหมเนาะพี่ ผมไม่ได้ไปขายในราคาที่พี่พูดเลยผมขายในราคาที่แบบว่าคนแม่งซื้อจริงๆอ่ะ ที่มันแบบมันซื้อกันจริงๆอ่ะถ้าไปขายในราคาที่เราพูดอ่ะมันไม่มันไม่มีคนซื้อไงราคาเราตั้งได้หมดอ่ะแต่อยู่ที่ว่าใครจะซื้อแต่ถ้าเราขายในราคาที่คนอื่นเขาซื้อนั่นคือราคาที่ขายได้จริงสิบห้า
อ่อนถ้ารวมซีกนั้นด้วยนี่คืออ่อนใจเลย
ไม่เป็นไร
ตรงนู้นเป็นโคตรโหดตรงนู้นเช่าแบบลังหนึ่งสองหมื่นสองหมื่นทั้งนั้นอ่ะเนี่ยโอ๊ตแล้วก็นี่อย่าว่านะ ในนี้ตรงเนี้ยเฉพาะเนื้อเงินนะต้องมีสักห้าหกร้อยเหรียญนะที่เป็นที่เป็นหลวงพ่อพัดนะเอ๊ะเช่าสองพันห้า
ผมเนี่ยผมกระโดดให้พี่เลยนะเว้ยสามแสนอะจริงผมไม่ผมไม่มาไล่ทีละแสนแสนแสนเลยผมกระโดดให้เลยเพราะว่าผมสุดแค่นั้นหรือว่าพี่จะลองขายก่อนก็ได้ผมมาเที่ยวแล้ววันไหนเบื่อค่อยโทรหาผมเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ไม่ซีเรียสผมไม่ซีเรียสถ้าผมซื้อไปแล้วผมเหนื่อยผมไม่เอาเพราะว่าทุกวันนี้แม่งเหนื่อยจริงแล้วพี่คิดดูจะปีใหม่ขายยากอีกขนาดผมไลฟ์สดเมื่อคืนโอ้โหตั้งสองสามชั่วโมงกว่าจะหมด
ใช่อยู่ สไตล์กัน มันใกล้เคียง แต่แป๊บเดียววันเดียวหมดเลยเดิม
หมดแต่มันมันจะใช้เวลาไงปกติผมไลฟ์ชั่วโมงเดียว
ผมว่านะถ้าลงร้านเนี่ยโอ้โหพวกฟาร์มกันระเบิดเถิดเทิงกันอย่างเงี้ย
พวกนี้เป็นพายย่อยคนจะไม่ค่อยตื่นเต้นมันจะตื่นเต้นเฉพาะเป็น เอฟ ซี ทางบ้าน เอฟ ซี ทางบ้านเขาชอบซื้อพระแบบพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเขาชอบ
อืมใช่
แต่ว่าพี่เข้าใจว่ากว่าจะขายบางคนแม่งปิดไปเป็นแสนแม่งบล็อกไปเลยกูไลฟ์เจ็บคอฟรีเลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าออกตังมาตายเลยเช่นนี้หายกระจายออกไม่ได้อย่างนี้ต้องอยู่หน้าไลฟ์เท่านั้นระวังเพจปลอมนะพี่ๆระวังเพจปลอมนะชอบอ่ะห้องพี่เขาสวยมากเลยว่ะ
หนักใจเหมือนกันนะ เนี่ยแล้วตรงนี้หลวงปู่ศิลาทั้งนั้นเลยนะของผมอะเนี่ยชุดนี้หลวงปู่ศิลงศิลาเต็มหมดนี่
ชอบอ่ะ ผมเข้าใจง่ายพี่สิบ
ศิลานี่หมื่นทั้งนั้นนะหมื่น
ล้านห้าตอนนี้ไม่ถึงพี่เอาหัวเป็นประกันเลยยังไงก็ไม่ถึง เมื่อวานทองคำอ่าจากสองแสนสองเมื่อวานซื้ออยู่หกหมื่นห้าพี่คุยกับแฟนก่อนก็ได้ปรับความเข้าใจก่อน
แฟนบอกโอเคไหมว่าจริงๆอ่ะผมเล่นพระหลัก
ใช่ไหม
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้นประมาณย้อนไปสักสิบปีอ่ะผมซื้อจากพระหลักแบบสี่ห้าแสนนะ
อืม อืม
พอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะ ไอ้พวกมือใหญ่ๆที่มันซื้อดีๆอ่ะมันก็บางลงไง เนาะเศรษฐกิจไม่ดีนู่นนู่นนี่นั่นมันก็บางลงบางลงขายยากขึ้นซื้อห้าแสนกำไรสองหมื่นหมื่นหนึ่งเนี้ย
อืม ติดมือ ติดมือติดมือ
เออติดมือ ผมไปขายมาหมดนะขนาดไปฟาร์มไก่ชนที่โคราชอ่ะยังไปขายเจ้าของฟาร์มมาเกือบห้าล้านเหมือนกัน
อืม
เออแต่แกเล่นพระหลักไงเนี่ยมันเขาเรียกไงนะมันขายได้ทุกวันวันละนิดวันละหน่อย
มัน แต่มันถ้าเราใช้เงินก้อนอ่ะมันลำบากนิดนึงแต่อย่างผมผมไม่สนคือพระหมดห้องนี้
เออ มันลำบาก ไม่ผมเข้าใจพี่ผม
หมดหมดห้องนี้พระเก๊ผมก็ซื้อเนี่ยหมดนี้ก็สักสองแสนอ่ะถ้าถ้าจะเต็มห้องอ่ะเนี่ยเป็นพระเก๊นะผมก็ไม่ได้ไฟแรงพี่ผมแค่มองอะไรพี่เป็นเงินผมเอาหมดผมถึงบอกว่าผมไม่ใช่เซียนไงผมเป็นพ่อค้าผมบอกผมไม่ใช่เซียนวันนี้เดินสุวรรณภูมิเลยคนเดินสไลด์วอล์กอะตังมาตังมา
เอาจริงผมเออเวลาไฟแรง เออแต่ผมยอมรับจริง
FC เพียบ
เอฟ ซี เอฟซีกำลังดัง
<laughs> ตกใจเลยเรายืนเข้าห้องน้ำอยู่ตกใจเลย
แฟนบอกขออีกทีเดียว
ห้าหมื่นจบ
บอกถือว่าดูใจ
สิบห้าห้า
แฟนบอก
จบพี่เหนื่อยจริงสิบห้าห้า
สิบหกจบ
สิบห้าห้าพี่
สิบหกจบยกเลยเนี่ยเอาผมให้มาดูเอาถ้ามันไม่คุ้มก็ไม่ต้องเอานี่
เอาตังมา
เออ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออถือว่าซื้อใจกันเฉยๆถือว่าซื้อใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสิบหก
เนาะถือว่าให้ไปมีกำไรมันขายได้ไปโอ้ยสองสาม
อุ้ยพี่แต่ว่ามันต้องใช้เวลา
เออแต่มันใช้เวลาแต่ผมว่าไม่น่าเกินสามวันแล้ว
ใช้เวลาใช่
พี่ต้องใช้เวลานานเลย
ใช่
ผมผมเข้าใจอยู่
ล้านหกเนี่ยมันใช้เวลา
ผมขายเองผมรู้ใช่ไหมไม่รู้นะ
มันใช้เวลามากพี่ใช้เวลามากอันนี้ผมขอไปเลยนะได้ปะ
ให้ให้ไปหมดเลยเนี่ยผมไม่เอาเลยถาดเถิดให้ไปเลยเดี๋ยวสั่งใหม่
โอเค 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 โอเคนะครับก็จบดีลกับพี่แล้วครับอันนี้คุยกันง่ายเพราะว่าพี่เขาพ่อค้าเขาเล่นพระมานานกับผมเยอะผมเพิ่งมาเล่นพระได้สิบเอ็ดสิบปีเองพี่เขาตั้งยี่สิบสามสิบใช่มั้งใช่ปะ
เดี๋ยวให้แฟนสั่งเดี๋ยว ยี่สิบกว่าปีแล้วยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปีแต่อย่างเงี้ยคือพี่เขารู้ว่าผมอะกล้าบ้าซื้ออย่างเงี้ยจริงๆหาคนซื้อยากนะพี่มาเหมาแล้วซื้ออย่างเงี้ยมันไม่มันหาคนซื้อยาก
ต้องตัวจริงนะตัวจริง
ส่วนมากมันจะแบบพูดอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยซื้อใช่ไหมอย่างผมอะผมซื้อหมดจะหลักสิบหลักร้อยผมเอาหมดเนี่ยผมผมสับได้ผมเอาหมดเนี่ยแต่ผมต้องใช้เวลาในการขายโอเค
ไปเยอะๆ มีผมบอกเหมือนเหมือนถ้าถ้ามาคุยกันโอเค
ก็ประมาณนี้ครับจบดีลกับพี่ครับที่เรียบร้อยขอนแก่นเป็นครั้งแรกที่ผมประสบความสำเร็จ
เออผมผมอยากให้จบเพราะเห็นบอกว่ามาแล้วแบบไม่เคยจบเลย
เป็นครั้งแรกที่ผม มา มาก่อนหน้านี้สามครั้งครับบินฟรีบินฟรีบินฟรีไม่จบโดนหลอกมาโดนจัดฉากรอบสามคือมาแล้วพระไม่มีอะไรเลยนะฮะรอบแรกโดนหลอกรอบที่สองพระจัดฉากจำได้ก็มีใครมีพระอยากจะปล่อยแบบนี้นะครับก็ถ้าพี่ไม่รู้พระบอกผมได้ผมไปนั่งจัดแจงให้หมดแต่อย่างเงี้ยพี่เขาเป็นพ่อค้าผมก็พ่อค้าเราก็เลยคุยกันแบบว่าโบ๊ะบะเลยอะไรประมาณนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมศูนย์
ไม่จบ อันนี้
เก้า แปด สาม เก้า ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ผม แอท เอ โอ ที สาม แปด ห้า เพจผมพระบ้านทั่วไทยสัตหีบผมไม่เคยลงประมูลพระใดๆทั้งสิ้นและไม่เคยเรียกเรียกเก็บค่าดูพระถ้าเจอพวกนี้คือบล็อกแม่งเลยคือเพจปลอมทันทีนะฮะคือถ้าพี่มีพระอยากจะได้เงินอย่างเงี้ยผมเอาเงินให้พี่ถึงบ้านได้เลยจะเงินสดหรือเงินโอนบอกผมได้แต่ต้องดูแล้วได้เสียหลักแสนขึ้นไปนะเพราะว่ามันต้องมีค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่ผมผมไปแล้วผมอาจจะเหลือกำไรหลักหมื่นเนี่ยผมก็ไปแล้วแต่ถ้าดูแล้วย่อยๆจะให้ผมไปบางทีผมไม่ได้ไปนะพี่บางทีไปซื้อได้สี่ห้าพันเงี้ยได้หมื่นสองหมื่นเงี้ยแนะนำส่งพัสดุไม่ก็มาหาผมที่ร้านดีกว่านะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวนี้ขอเคลียร์กับพี่เขาก่อนแล้วก็จ่ายตังค์ให้เรียบร้อยแล้วก็วันศุกร์มีซื้อพระในกรุงเทพอีกสามบ้านเดี๋ยวเราเจอกันนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ